คืออะไร
เอาเฮ้ย เอาไอ้เหี้ย
มีตุ๊กแก
เฮ้ยดูไอ้บุรพาไอ้โจ้บ้าเลยนี่เขาหยอกล้อเขาแบบว่า สแกนครับนี่เขาหยอกล้อแบบว่านี่เลยนะ รักกันแล้วนะไม่ต่อยกันแล้วนะทุกคน นี่ต้องดูด้วยนะไม่ต่อยกันแล้วนี่ <laughs> พี่น้องกัน อันนี้หน้าปั๊มมาดูดิ ดูน้องสิ นี่ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
มีสะสมแต้มไหมพี่
มีครับ
เบอร์ครับ
แน่นอนว่ะ
เบอร์
097
097ครับ
เนี่ยมันก็รักกันดีนะ078
078
3456
3456
คู่จิ้นแห่งปีเขาบอก คู่จิ้นแห่งปี มันรักกันอย่างนี้ก็ดีนะพูดถึงอ่ะ
เบื้องหลังจริงๆเขารักกัน
คนก็นึกว่ามันตีกันจริงๆอะนะ
ใครมันจะไปต่อยกันได้ตลอด24 ชั่วโมง
ใช่ มันเป็นห่วงกันแล้วกันนะเว้ย ไอ้สัส เอาเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยว เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัสเมื่อกี้ยังรักกันอยู่เลยไอ้เหี้ย
เราแม่กลับแล้ว
หัวจะปวดเพิ่งชมอยู่แบบแมปโอ้โหเด็กปั๊มตกใจเลยเมื่อกี้